นี่เป็นบ้านนางวิสาขามหาอุบาสิกา ผู้มีความงามห้าอย่าง ผิวงาม มีวัยงาม มีผมงาม ฟันงาม ในตางาม ดูแลพุทธศาสนา ถวายอาหารบิณฑบาต ภิกษุหลายพันรูปที่มาที่บ้านนางวิสาขา นางวิสาขาก็มีอายุ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี เป็นผู้ที่ มีความ สวยงาม ความสวยงาม เครื่อง ทรงระดาปราสาท ในครั้งก่อนก็มีความเจริญรุ่งเรือง แต่ทุกวันนี้ก็ยัง ยิ่งใหญ่ นางวิสาขาก็มีลูก ยี่สิบ คน มีหลานอีกเยอะแยะ